ก่อนไปดูคลิปกันแอดอยากจะถามว่ามือถือเครื่องแรกของคุณคือมือถือรุ่นอะไร และปีนั้นคือปีไหนหรือปไหน คอมเมนต์บอกแอดใต้ล่างคลิปนี้เลย ปะโล ปีใหม่นี้ก็ขอให้มีความสุขไปเข้าเนื้อหากันต่อป่ะปะโลโทรศัพท์มือถือเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่เราใช้ติดต่อสื่อสารกันเป็นเวลานานแล้วแหละ ซึ่งวันนี้เราจะพาพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆท่านๆไปย้อนวัยในสมัยเก่าในสมัยเก๋สมัยจับจ้าบนะนะ ว่าในสมัยก่อนเรามีโทรศัพท์ไอเนี่ยว่ามันจ้าบสักแค่ไหน เรียกได้ว่าโทรศัพท์บางรุ่นเนี่ยเป็นรุ่นบุกเบิกเลยทีเดียว รุ่นในตำนานเลยก็ว่าได้ หรือถ้าใครเกิดไม่ทันแชร์ให้พ่อให้แม่ได้ดูว่าพ่อแม่เคยใช้รุ่นไหนกันบ้างไปดูกันเลย ยี่สิบ ดับเบิลยู อี พี ซี ที เมื่อย้อนมองกลับไปในอดีตและการนานเถิดเนี่ยไม่มีใครไม่เคยได้ยินมือถือรุ่น พี ซี ที อย่างแน่นอน แต่แอดก็เกิดไม่ทันนะ ซึ่งถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือยอดนิยม Popular ฮิตมากๆ และมันจ๊าบมากๆเลยแหละในสมัยนั้น ซึ่งมันมีโปรโมชั่นที่ถูก มีราคาถูก เรียกได้ว่าเป็นโทรศัพท์สุดฮิตในกลุ่มนักร้องเลยทีเดียว และถ้าใครเคยหยิบมือถือรุ่นนี้ขึ้นมานะ บอกไว้ก่อนเลยคือแบบ คือมันเจ๋งมันจ้าบนะ มึง ไม่มี Android ไม่มี iOS ไม่มี iPhone Symbian นี่แหละ มันเทพที่แท้ทรู นอกจากนี้ยังมีปุ่มที่ได้รับออกแบบที่แตกต่างจากรุ่นอื่นๆอีกด้วย สิบห้า Siemens เอ็ม อี สี่ห้า เป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับผลตอบรับอย่างดีและดีมากๆเลยแหละสำหรับความทนทานใช้งานได้ทุกอย่างทุกสถานการณ์ ซึ่งมีคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่นได้ด้วยนะ อีกทั้งยังมีขนาดกระทัดรัดจิ๋วๆพกพาได้สะดวก นอกจากนี้ยังสามารถส่งข้อมูลความเร็วสูงอย่าง จี พี อาร์ เอส ได้ท่องโลกอินเทอร์เน็ตอีกด้วย สิบสี่ Siemens เอส แอล สี่ห้า เป็นมือถือในตำนานอีกรุ่นสำหรับคนที่ชอบฟังเพลง มาพร้อมกับหูฟังแบบ in-ear เมื่อใส่เข้าไปปุ๊บ รู้สึกเท่ไม่น้อยเลยแหละ
Siemens เอส แอล สี่สิบห้า ทุกนาทีคุณมี มีเพลง
สิบสาม Samsung อี เจ็ดศูนย์ศูนย์ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ยังคงเป็นเอกลักษณ์ฝาพับหรือ flip phone ซึ่งไร้เสาสัญญาณ เรียกได้ว่ามือถือ flip phone ในสมัยนั้นถ้าไร้เสาสัญญาณ คือมันจะดูเท่ดูเก๋มากๆเลยแหละ
Yes.
อีกทั้งยังมีสองหน้าจอ ตอนพับลงมันก็เป็นหน้าจออีกหน้าจอหนึ่งนะ ตอนเปิดขึ้นก็มีอีกหน้าจอหนึ่ง ซึ่งเป็นมือถือเรือธงของ Samsung ในปี สองพันสาม เลยทีเดียว สิบสอง Nokia แปดเก้าหนึ่งศูนย์ จะมีหน้าจอแสดงผลถึงสองแบบ แบบขาวดำและแบบสี โดยทั้งสองรุ่นเนี่ยเปิดตัวมาในเดือนมิถุนายนปี สองพันสอง ซึ่งเป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความสนใจ และมีดีไซน์ที่สวยเท่เก๋ไม่เหมือนใคร หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามันสไลด์ได้นะนะ สูดขึ้นสูดลงนะนะ และยังมีการเชื่อมต่อแบบไร้สายอย่างบลูทูธเอาไว้ให้แชร์ข้อมูลแชร์เพลง แชร์รูปกันอีกด้วย สิบเอ็ด Nokia แปดแปดห้าศูนย์ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความหรูหราคลาสสิก น่าจับตามองและน่าเป็นเจ้าของมากๆเลยแหละ ด้วย body ที่ทำจากอลูมิเนียม และมีขนาดพอดีมือ จับง่าย และมันมีสีทองสีเงินให้เลือกกันอีกด้วย แต่มันก็แลกมาด้วยราคาที่แพงพอสมควรเลยนะ เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว เรียกได้ว่าพ่อถามแม่ดูว่าวิทยุสมัยนั้นมันฮิตมันเก๋ขนาดไหน หก โนเกีย หกสองสามศูนย์ ไอ จุดเด่นของมือถือรุ่นนี้คือสามารถถ่ายวิดีโอได้ สามารถถ่ายรูปได้ และยังมาพร้อมกับระบบเสียงสตูดิโอสำหรับการฟังเพลงไฟล์ เอ็ม พี สาม และรับรอง เอฟ เอ็ม วิทยุ นอกจากนี้มันยังมีดีไซน์ที่สวยหรู ใช้งานง่าย จับสะดวก อีกทั้งยังมีกล้องความละเอียดสูงถึง หนึ่งจุดสาม ล้านพิกเซล ที่ไว้เปิดปิด และเสาสัญญาณอันใหญ่โค้ง อีกทั้งยังมีโปรแกรมแต่งเสียงเรียกเข้าได้อีกด้วย ซึ่งมันก็แต่งง่ายๆเอง กดเข้าไปในโปรแกรมแต่ง แล้วก็กดเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มันก็จะมีดนตรีขึ้นให้คล้ายๆเปียโนนะนะ และอันดับที่หนึ่ง Ericsson ที สองแปด เอส และนี่ก็คือหน้าตาเวอร์ชัน Original ของ ที สองแปด เอส ถือว่าเป็นมือถือรุ่นท็อปรุ่นเรือธงของ Ericsson เลยทีเดียว มีน้ำหนักเบาเพียง แปดสิบสาม กรัม ไม่ถึงขีด มาพร้อมกับเสาสัญญาณที่เป็นเอกลักษณ์ และมันก็ใหญ่ดำดีเหมือนกันเนาะ และมีความบางแค่ สิบห้า มิลลิเมตรเลยทีเดียว เป็นแชมป์อยู่นานพอสมควรเลยนะ และเพราะว่ามันฮิตและ popular ได้หลายปีเลยทีเดียวสำหรับ Ericsson ที สองแปด เอส ถ้าใครมีถือว่าโคตรจ้าบเลยสมัยนั้น และคุณพ่อคุณแม่คุณล่ะ มีมือถือรุ่นไหน หรือคุณเคยมีประสบการณ์ในมือถือรุ่นไหน พิมพ์คอมเมนต์บอกแอดด้วยนะใต้ล่างคลิปนี้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้า บาย